เข้าป่า โปฮะแนะนำวิธีการระเบิดทรายหน่อยฮะ
เดี๋ยวกูลุกไปได้นะวิ่งกันให้เร็วเลยนะ
เฮ้ยไปเว้ย
ของจริงไม่มีอย่างนี้ครับเนี่ย เฮ้ยมึงเรียกไปต้นไม้อ่ะฟังไม่ตรงโอ้ยโปใจร้าย
อ่ะใครจะตาบอด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โดนหลอกมาออกรายการแท้ๆเลย